ก็คือ อยากจะถามเรื่องของถ้าเราจะทำคุณวุฒิซานฟราน ที่ CAO Club อะค่ะนาย อย่างวันนี้ฟังที่นายพูด Elite ใช่ไหม ว่าถ้าเราทำเองสองล้าน หรือว่าจะให้ดัมมี่อีกสองล้าน ก็รวมเป็นสี่ล้าน คุณก็ได้สามใบ ตอนฟังนายคือแบบ ใครมันจะทำได้วะ อย่างเงี้ยในหัวเลย
อืมอืมอืม
ก็เลยรู้สึกว่านายคือหนูตั้งเป้าจะทำซันจะทำ CAO Club สองล้านนะตั้งแต่แสงเหนือแล้วมันก็ไม่ได้ คือใจมันอยากได้ แต่เทคนิคหรืออะไรหรือกระบวนการหรืออะไรที่ทำจะให้เราพิชิตได้อะนายสองล้าน
อ่า
เพราะตาลดูจากสถิติการขายของตาลแล้วอะ
อืม อืมอืม
ห้าเดือนการขายที่จะรีสองล้านอะ
อืม
มันมันยังไม่ถึงอะนาย
อืม
แต่มันอยากได้แล้วมันจะทำยังไงดี
คือ คือเราต้องคิดก่อนว่า ทุกสิ่งมันสามารถเป็นไปได้ก่อน นะครับเราก็แค่จำบทเรียนว่าทำไมตอนนั้นอ่ะเราถึงอยากได้แล้วเราแสงเหนือเนี่ยเราถึงทำไม่ได้อาจจะเป็นเพราะว่าเราไปเร่งเอานาทีสุดท้าย หรือตอนนั้นสถานการณ์มันไม่ได้สุกงอมถึงขั้นที่ว่าคนเนี่ยอยากจะแบบซื้อกันเยอะแยะอยากจะได้กรมธรรม์อยากจะได้แบบประกันในช่วงสถานการณ์ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เราแบบ เอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะ เราต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดนะแทนที่จะทำให้เรากลายเป็นความกังวลจากการที่แบบเราพอเราทำไม่ได้แล้วเราก็กลายเป็นว่าเรากังวลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ได้นะ เราต้องเปลี่ยนเป็นว่าเอ้ยเราได้เรียนรู้อะไรจากจากสถานการณ์ตอนนั้นอะ เออเราได้เรียนรู้ว่า อ๋อ ปริมาณลูกค้าที่เราพบน้อยเกินไปในสถานการณ์ตอนนู้นหมายถึงตอนนู้นนะหรือเฮ้ยหรือเกิดจากการที่เราแบบว่า หาลูกค้ารายไม่ใหญ่พอเราไปขายแบบรายเล็กเกินไปจำนวนรายเราอาจจะทำได้เท่านั้นแล้วล่ะแต่สถานการณ์ตอนนั้นเราเราขายรายเล็กเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องทำให้แบบลูกตาลคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็อาจจะต้องปรับฐานตลาดให้มันสูงขึ้น หรือตอนนั้นน่ะลูกตาลอาจจะอยู่ในวัยที่แบบว่ายังไม่เข้าใจเรื่องเงินออม ก็เลยขายแต่สุขภาพมันก็จะมีวัยเนาะมันจะเป็นช่วงวัย ช่วงวัยของของคนขาย นะกลุ่มคนที่เป็นคนขายในวัยเมื่อสองปีที่แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเออน่าจะขายเหมาจ่าย ปลดล็อก เพราะเบี้ยมันก็จะตกกรมธรรม์หนึ่งสองสามหมื่นสองสามหมื่นอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ถ้าสมมติว่าเรา situation ตอนนี้เราเห็นเป็น first class จากเบี้ยสองสามหมื่นมันกลายเป็นแสน จำนวนรายเราทำเท่าเดิม แสนหนึ่งแค่ยี่สิบรายเองเนาะ <laughs> ห้าเดือนอะเอามาเดือนนึงแค่สี่รายเองเห็นปะ รายละแสน first class ซื้อรายหนึ่งก็ประมาณแสนหนึ่งอยู่แล้วอะทางบ้านอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอายุเยอะหน่อย ถ้าอายุน้อยก็สองรายก็ถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็อาจจะสามารถขายออมเงินได้ My Double Plus เพราะว่าเราโตขึ้นเราก็เริ่มรู้แผนเกษียณเริ่มอะไรต่อมีอะไรเราก็อาจจะคิดมุมที่มันกว้างขึ้นแล้วทำให้ variety ในการขายของเรามันสูงขึ้น เราก็สามารถที่จะขายเองให้ได้สักสองล้าน กับหนึ่งดัมมี่ แล้วเราก็รวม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 ทั้งทีมเนี่ยติดหรือไม่ติดอ่ะเราก็รวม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 นะ เราอ่ะก็จะได้สองใบ เราทำสองล้านก็จะได้สองใบอาจจะต้องสองล้านนิดหน่อยอะไรเงี้ยเราได้สองใบเพราะว่าเราสามารถรวมของคนอื่นได้อีกสองล้านเพราะ เอ แอล เอา สี่ล้าน อืม ใช่ไหม พอผมก็หารออกมาว่าพอสี่ล้านออกมาเราได้สามใบอ่ะมันก็คือใบนึงแค่ล้านกว่าบาทเองมันไม่ใช่สองล้าน พี ซี
อืม อ่ะใช่
แต่เราต้องคิดใหญ่ไงคือเราต้องเอาสามใบมันมีแค่แบบศูนย์ หรือสาม <laughs> นะเหมือนที่ว่า recruit or die คือ zero or three <laughs> คือไม่ได้สามก็ได้ศูนย์แล้ววะคือมันต้องเบสแบบนี้ไงเออถ้าเราคิดใหญ่แบบนี้เราก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้นี่หว่าสามใบเพราะเราต้องโฟกัสที่สามใบให้ได้เพราะเราก็แบบเราไม่ได้คิดว่าเราจะทำแค่นั้นไงเออสามใบ zero or three นะถูกต้องนะ zero or three นะก็คือแบบศูนย์หรือสาม ไม่มีกลางๆไม่มีแบบโอ้ยขายได้ฟินๆแล้วแบบว่าใบเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่ ใบเดียวส่วนใหญ่ไม่ได้
อืม
ตั้งเป้าไปเลย zero or three เออถ้าเราตั้งเป้าใหญ่มันจะทำให้เราตื่นเต้น แล้วเราก็จะเห็นว่าพอคิดใหญ่มันง่ายกว่าคิดเล็กไงเห็นปะถ้าเราขายสองล้าน เราเราได้แค่ใบเดียว แต่ถ้าเราทำสองล้านด้วยแล้วเรากระตุ้นให้ในทีมของเรามาอีกสองล้านหรือกระตุ้นใครบางคนที่พร้อมจะเดินเคียงคู่ไปกับเราแล้วเดินไปกับเราอย่างเงี้ย แล้วไปซานฟรานด้วยกันอีกสองล้านอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็จะได้สามใบเพราะฉะนั้นโดยค่าเฉลี่ยมันก็จะลงมาเหลือแค่ล้านสามกว่ามันไม่ใช่สองล้านละ เห็นไหมพอคิดสามใบมันจะสนุกกว่าใบเดียว เพราะใบที่สองใบที่สามมันง่ายกว่าใบแรก แต่เราต้องคิดรวบยอด มันเหมือนเราสร้างทีมอ่ะถ้าเราคิดว่าเราจะสร้างหน้ากระดานเราห้าหน่วยอ่ะมันยากแต่ถ้าเราคิดว่าเราสร้างห้ากระดานห้าหน่วยแล้วห้าหน่วยของเราไปอีกห้าเราก็จะได้สิบหน่วยเราก็ขึ้น เอ วี พี สวยๆได้ เนาะแต่บางคนอ่ะก็ไปคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวหน่วยลูกก็ต้องสร้างหน่วยหลานสิมันก็กลายเป็นโตขาเดียวไงมันก็จะมีปัญหา เพราะมองอะไรแบบง่ายๆมองแบบเวลาผมมองอ่ะคิดใหญ่อ่ะมันง่าย พอคิดใหญ่แล้วมันมีความรู้สึกว่า ถ้ามันได้เห็นไหมเราทุ่ม effort เท่านี้แล้วเราได้สามใบกับเราก็ทุ่มเท่านี้แล้วเราเป้าหมายแค่ใบเดียวมันไม่เหมือนกันนะ เพราะว่า effort เราเท่ากันไม่ว่าเราจะทำหนึ่งใบหรือเราทำสามใบ แล้วถ้าทำสามใบก็จะส่งผลให้คุณพันสมรอีกใบหนึ่งเห็นไหมทำยอดเท่ากันอ่ะสี่ใบเชียว <laughs>
โอเค
เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
แค่คิดว่าต้องทำสามใบก็โอ้โห รู้สึก
เออเราก็คิดสี่ใบไปเลยไง สำหรับคนที่ไม่มีแม่เป็น เอ วี พี จี เอ็ม ก็อาจจะคิดแค่สาม แต่คุณก็จะส่งผลนั้นอะไปให้ แบบ อ่า เอ วี พี จี เอ็ม ของคุณติดด้วยอะไรเงี้ยก็สี่ไง ก็เหมือนกับสมัยที่เวลาสมัยก่อนที่ผมเป็น จี เอ็ม แล้วคุณเรวดีเป็นหน่วย แล้วก็ มี dummy code อะไรเงี้ย เวลาผมคิดผมก็คิดแบบเนี้ยคือผมก็จะทำสี่ใบเลยไง จะไม่ได้คิดแค่ใบสองใบ เห็นไหมแล้วแบบผมก็มีลูกสองคนพอดีไง มันก็แบบถือโอกาสที่เราจะ work life balance ก็คือเราทำงานแล้วเราเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศเราได้ไปทั้งครอบครัว ซึ่งแบบมันดูเซเลบมากอะเราดูแบบไปทั้งครอบครัวอะไรเงี้ยพอเราพอเราคิดว่าเราจะไปทั้งครอบครัวมันก็จะแบบ แบบ มันก็จะทำให้แบบทุกคน ช่วยกันทำ เพราะรู้ว่าเราจะไปด้วยกันทั้งหมดสี่คน ยกบ้านไป อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ ทำทำทำแล้ว อืม เออเธออย่าไปเลยนะค่าทัวร์แพง เพราะฉันได้แค่ใบเดียว อืม งั้นขายก็ได้เพราะว่าถ้าซื้ออีกใบหนึ่งก็แบบทะเลาะกันอีกอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวลูกอีกลูกคนนี้ไม่ได้ไปอ่ะลูกคนนั้นไม่ได้ไปเอา สรุปได้รางวัลมาแม่งทะเลาะกันบ้านแตกอะไรเงี้ย ใช่ไหม จัดไปเลยสี่ใบสวยๆเลิศเลิศชัดชัดแล้วก็ไปอืม เนาะเห็นไหม สบาย
ได้ค่ะนาย
ดีจะตาย
ทำค่ะ อืม มุมมองเปลี่ยนเลยถ้าต้องทำสามใบตอนแรกเอาแค่ตัวเองรอด
ใช่ไหมตอน
จะถามแค่เอาตัวเองรอดเฉย
ใช่ตอนนี้เลยได้สี่ใบเลยเห็นไหมล่ะได้พาแม่ไปด้วย อืม
ท่าน เอส อี วี พี พันสมรยิ้มแก้มปริแล้วค่ะ
ยิ้มแก้มปริ
ใช่แล้วถ้าพาแม่ไปได้เนี่ยแม่นั่งชั้นธุรกิจด้วยนะแม่จะเอาไวน์มาเทให้ดื่ม
แม่ แม่แม่แม่ชั้นธุรกิจตั้งหลายรอบแล้วตั้งแต่เกิดโควิดยังไม่เคยได้ใช้ได้ไปเลย
จำได้ว่าได้ refund ตั๋วเดลต้าได้คืนมาแสนกว่าบาทนี่คะ
ไม่ครับอันนั้นได้ธรรมดาครับ
เออนั่นน่ะสิ
ได้แค่ตั๋วธรรมดาไอ้ตอนไปเดลต้านั้นเนี่ยที่เราไปเอ๊ะพันสมรไปด้วยเหรอเดลต้า
เดลต้าหรืออะไรนะที่วันนั้นเราจองกันที่ไปอเมริกา
พันสมรไม่ได้ไป
เดลต้ามาในประเทศไหม
ได้ปะไปที่แต่ว่าไม่ได้ไปไงเพราะว่ามันเอาเงินคืนไง
เอาพันสมร เออ อันนั้นจ่ายเองครับ Business Class ที่เราจ่ายเองคุณวุฒิแลมเขาให้เป็นเงินครับเขาไม่ได้ให้ตามตำแหน่ง
อ่า ใช่
อืม แต่ถ้าสมมติว่า
ตั้งแต่ได้ตำแหน่งมายังไม่ได้ไปไหนเลย
ถ้าสมมติว่าคุณพันสมรติดซานฟรานซิสโก เอง ด้วยคุณวุฒิของ เอส อี วี พี คุณพันสมรก็จะได้บินชั้นธุรกิจครับ ซึ่งค่าตั๋วแพงกว่าชั้นธรรมดาห้าเท่าเองนิดหน่อย